สวัสดีครับผมเอกสันกำแพงนะครับวันนี้ผมจะพานะครับทุกคนมาดูนะครับที่ดินของผมที่ผมแบ่งขายนะครับนะที่ดินตรงนี้จะอยู่ที่อำเภอสันกำแพงนะครับจะเป็นตำบลห้วยทรายนะครับผมโซนนี้ก็จะเป็นโซนที่นะครับค่อนข้างที่จะมีวิวสวยงามนะครับ นะครับพื้นที่ของเรานะครับผมเนี่ยจะอยู่ติดกับถนนนะครับถนนลาดยางนะครับเดินทางสะดวกครับผมนะครับมีผู้คนสัญจรตลอดเวลานะครับโดยเฉพาะช่วงเช้ากับช่วงเย็นเนี่ยนะครับเพราะว่าที่ดินของเรานะอยู่ตรงกลางระหว่างสองหมู่บ้านนะครับนะสำหรับถนนนะครับผมเราจะทำกว้างหกเมตรนะครับพื้นที่ที่เราแบ่งขายนะครับมันก็จะเป็นทุ่งนานะครับขนาบอยู่สองข้างนะครับผมสวยงามมากๆครับผมนะเหมาะสำหรับการทำที่พักอาศัยนะครับสำหรับใครที่ชอบวิวทุ่งนานะครับนะไม่ควรพลาดนะครับผมนะ ราคาค่อนข้างสวยเลยครับผมนะ เรามาดูบรรยากาศกันนะครับก็จะมีนะครับวิวภูเขาเห็นหมอกนะฮะ ตอนนี้ก็พระอาทิตย์ก็กำลังจะขึ้นนะครับผมพื้นที่ตรงนี้นะครับผมนะสวยงามเลยนะครับมีทุ่งนาขนาบสองข้างนะครับเหมาะสำหรับนะครับการทำเป็นที่พักอาศัยสำหรับใครที่ชอบบรรยากาศแบบวิวทุ่งนานะครับอ่าสวยงามเลยนะครับทำเป็นบ้านนะครับอาจจะเป็นหลังเล็กๆนะครับวิวทุ่งนานะครับผมหลังบ้านหน้าบ้านเป็นทุ่งนาแบบนี้สวยงามมากๆนะครับมีชานนั่งพักตากอากาศ ดูวิวทุ่งนาต่างๆนะครับหรือใครนะครับที่ชอบบรรยากาศแบบพูลวิลล่านะก็สามารถที่จะทำได้นะครับผมนะครับหน้าบ้านเป็นทุ่งนานะฮะหลังบ้านก็เป็นทุ่งนาเห็น หลังบ้านเป็นทุ่งนาอาจจะทำบ้านหลังเล็กๆแล้วมีสระน้ำนะครับมีสระน้ำแล้วก็ดูวิวบรรยากาศแบบทุ่งนาแบบนี้ก็สวยงามเลยนะครับผมนะค่อนข้างที่จะเป็นส่วนตัวนะครับ ก็จะมีต้นไม้นะครับเป็นทิวแถวในการบดบังสายตานะครับผมนะค่อนข้างที่จะสวยงามสำหรับใครที่ทำเป็นแบบพูลวิลล่านะครับผมสวยงามเลยนะครับผมนะในเรื่องของการจ่ายเงินนั้นมีทั้งสดและผ่อนนะครับผมนะที่ดินตรงนี้นะครับเราได้ดำเนินการนะครับแบ่งแยกโฉนดนะครับเพื่อแบ่งขายเป็นแปลงนะครับแปลงหนึ่งก็จะมีพื้นที่แปดสิบห้าตารางวานะครับซึ่งเราจะได้รับคิวรังวัดนะครับวันที่หนึ่งธันวาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ที่จะถึงนี้นะครับ เป็นพื้นที่ที่ถมแล้วนะครับผมเรียบร้อยแล้วนะครับผม เป็นวิวภูเขานะครับมีทุ่งนาสองข้างนะครับ ทุ่งนาขนาบสองข้างครับ ฝั่งถนนนะครับแล้วก็ฝั่งหลังบ้านนะครับ ครับผมทีนี้เรามาพูดถึงในเรื่องของการจ่ายเงินกันนะครับผมนะในเรื่องของการจ่ายเงินนะครับในการซื้อขายที่ดินนั้นมีทั้งสองรูปแบบนะครับทั้งจ่ายสดแล้วก็ผ่อนนะครับในเรื่องของราคาผ่อนนั้นนะครับผมนะเราจะผ่อนกันเดือนละ แปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับเป็นระยะเวลาสองปีนะครับผม การทำสัญญานะครับผมวางเงิน ห้าพัน บาทนะครับเพื่อที่จะจองว่าเราจะเลือกแปลงไหนนะครับผมเพราะว่าแปลงที่เราทำทั้งหมด ที่เราแบ่งขายนะครับที่เราซอยแบ่งขายนั้นมันจะมีทั้งหมดเจ็ดแปลงนะครับด้านหน้านั้นนะครับตามที่ผมคำนวณจากทางแอปพลิเคชันนะครับมันก็จะมีหน้ากว้างของแปลงนะครับสิบห้า เมตรนะครับแปลงหลังๆมามันก็จะแคบลงนะครับใครที่วางเงินทำสัญญาก่อนก็จะมีสิทธิ์ได้เลือกแปลงก่อนนะครับในการทำสัญญานั้นวางเงินแค่ ห้าพัน นะครับผม ห้าพัน แล้วก็สามารถทำสัญญาจะซื้อจะขายกันได้เลยนะครับสำหรับในเรื่องของเงินดาวนั้นนะครับเงินดาวนะครับเราจะเริ่มจ่ายเงินดาวกันนะครับหลังจากที่ได้รับโฉนดเรียบร้อยแล้วนะครับนะเราถึงจะเริ่มนะครับเริ่มที่จะจ่ายเงินดาวนะครับเงินดาวจะอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน นะครับเป็นปริมาณที่ไม่มากเกินไปนะครับผมจากวันนี้นะครับจนถึงระยะเวลาที่จะออกโฉนดเสร็จเนี่ยน่าจะใช้ระยะเวลาประมาณสองเดือนนะครับสองเดือนกว่าๆนะครับถึงจะได้รับโฉนดดังนั้นนะครับมันจึงทำให้นะครับเรามีเวลานะครับพอมีเวลาเหลือที่จะเก็บหอมรอมริบเพิ่มเติมนะแล้วก็เราจะมีโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะครับผมสำหรับผู้ที่เข้ามาวางจองทำสัญญากันก่อนสิ้นเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับเราจะแถมพิเศษให้นะครับนั่นก็คือนะครับเราจะแถมดินปลูกนะครับให้ยี่สิบกระสอบนะครับสำหรับผู้ที่ ต้องการที่จะมาสร้างบ้านนะครับในพื้นที่ location แบบนี้นะผม ผมมองว่านะโดยความความคิดส่วนตัวน่าจะชอบธรรมชาติน่าจะชอบการปลูกต้นไม้เช่นเดียวกันกับผมนะครับดังนั้นผมจะแถมให้ดินปลูกยี่สิบกระสอบนะครับแล้วก็จะมีแถมกระถางนะครับปลูกต้นไม้ขนาดแปดนิ้วอีกยี่สิบนะครับผมที่ดินตรงนี้นะครับถ้าเราขับขึ้นไปด้านบนทางทิศตะวันออกตรงนี้นะครับอีกประมาณสามร้อยเมตรนะครับก็จะเจอกับถนน เส้น สี่ศูนย์สามเก้า นะครับซึ่งเป็นถนนเส้นที่กำลังจะมีโครงการอยู่นะครับก็ถ้ามีโครงการผ่านมาทางนี้รับรองว่าที่ดินแถวนี้นะค่อนข้างที่จะได้รับนะครับความเจริญนะครับไปด้วยนะครับผมนะก็ค่อนข้างที่จะเป็นที่ดินโซนที่ค่อนข้างที่จะมีอนาคตนะครับผมนะเดิมทีเนี่ยผมก็เป็นคนเชียงรายนะครับเชียงรายมาอยู่ที่เชียงใหม่ก็หาที่ดินจากหลายๆที่เหมือนเหมือนกันนะครับอยู่หลายๆอำเภอเหมือนเหมือนกันนะครับแม่ออนแม่แตงแม่ริมนะครับสันทรายดอยสะเก็ดนะครับก็มาเจอโซนห้วยทรายนะครับโซนนี้นะครับมันค่อนข้างที่จะเป็น วิวทุ่งนานะครับผมเห็นภูเขานะครับเป็นสไตล์แบบที่ผมชอบนะครับเป็นวิวทุ่งนานะครับสำหรับใครที่ชอบวิวทุ่งนาเหมือนกันนะครับผมนะเชิญครับผมเชิญมาอยู่ด้วยกันนะครับผมนะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้ก่อนสำหรับใครที่สนใจหรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะครับสามารถโทรหาผมได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง ห้า เก้า หนึ่ง ห้า หก หนึ่ง หรืออีกเบอร์หนึ่งนะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง สาม สอง ห้า หก สี่ ห้า หก นะครับผมผมเอกสันกำแพงยินดีรับใช้ครับผมสวัสดีครับ